ลุกขึ้นเต้นแก้หนาวเด้อค่ะเด้อโอ้แม่จ๋า เฮ้ย โสดมาดีผู้ชายนานเรื่องเมียอยู่บ้านอายบ่ได้มานำผู้บ่าวเมียเธอบ่เอาเด้อบ่าวกำสิน้องใจเมียเจ้าเด้ออย่าหาทำมันสิเป็นเวรกรรมคนสิว่านินทา เฮ้ย หล่อสำใดน้องก็บ่เอาดอกบ่ต้องมาหยอกอายมีมันยาได้สู่ผัวเขาเมียอายสินำมาบ่เอาหัวไผให้เป็นเป้าสายตาเชิญอายไปนะ เด้อผู้บ่าวมีแฟนผู้บ่าวมีแฟนบ่เอาเด้ออายเอ๋ย มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอน้องละว่ามันเคยอย่ามาคบสอนมันมันอายเอ๋ยอยากได้อีหลีมาเมียพี่มาเลยสิทาสิทาสิทันทันทาได้เอ๋ยเฝ้าไปหา เมียมา เอาซะ เฮ้ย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  อย่าเฝ้าลูกเด้อ เฮ้ย มาเมียมาเลยมาเมียมาเลยอายใจบ้าใจบ้ารับรับรอรอน้องละว่ามันเคยอย่ามาพบสอนมันมันอายเอ๋ยอยากได้อีหลีมาเพียงพี่มาเลยสิทาสิทาสิทันทันทาได้อายเอ๋ยเฝ้าไปป่า เมียมา พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี พี่จ๋าอย่าหาทำจังสี ฮักอีหลีบ่มีคนเว้าว่าอยากปาเมียมากะยินดีคบอายใจแท้แม่นบ่นอ กล้าเฮ็ดบ่ละคำขอเอาไว้ อายมีใจให้ทำจังสิเลยปาเมียมาเลยอย่ารอช้าเฝ้าปา เมียมา โลดเด้อ อายเอ๋ย แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้ามันแขกตากว้างผมยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาวร้อยแปดสิบพอดี หุ่นบางร่างเพรียวลองช่องใส่เส้นทองที่ปาดพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศียี่สิบห้าพอดีอายุพอประมาณวันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามา งานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองก็ตายืนมองเขาชักลองใจเอา จากนั้นเขาก็ควงเข้ามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านในนา เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทมเอวมา ความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือความเร็วจอสิมาพอตั้งหลายเทือสุดพ่อแม่พวกเสื้อกะหวานเนื้อเสือใจจนมาได้มาแถวงานใหม่เพราะว่ากลัววางใจปล่อยเขาล้วนเนื้อเขาสมเล่นในหัวใจแต่หัวค่ำเขาสมเล่นในหัวใจแต่หัวค่ำอยู่กระท่อมบนที่เดี๋ยวนี้ผ่านการจนมาได้เวลาความตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนกับบ้านจอดมา นั่งฟังถึงรุ่งเช้าจนตีห้า ห้าสิบห้าสักมันมาจนเปียกพื้นแฟนคนนั้นจะมานับตอนกลางคืนแต่วันขึ้นท้องฟ้าคงหกโมงตรง เห็นเขาไม่มีทางออกจอดขนมงานสนามกลางใบไม้ ฉันคิดแม่ไม่ดูแลตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววโดดลงห้องสารพอคนซาโดดลงห้องสารพอคนซาน้ำตาไหลผ่านหน้าของข้าผู้เบารวยใครสิช่วยขอค่าโดยสารสนามห้องมางานหลวงนั่นเลยไป ไอ้ไทยมันก็สุขกันมาหอมมานำแฟนผู้โก้คนโสดสองแล้วเห็นหุงแล้วเราของอยู่ทางนั้นเอามาที่งานใหม่ ได้สมใจ น้องขึ้นมา ขอบคุณค่ะ
น้องฟ้าใสสวัสดีค่ะ บัดนี้ขอต้องฟังเอาผ่อนฟังก่อนน้องสิว่า หากกันมาว่าสิใจเงินให้ใส่แต่หมอนอ่อนซ้อนเด้ตกคอยคนคอยบ่มีคู่ไม่หาสู่ตั้งงานบ้านนี้อายุใส อายุใส โอ้ คิดขึ้นมาที่ความในเศร้าหัวบางเอาแต่นางในใจบ่มีไผสิสู้อ่อนน้องว่าบ่ไอ้ว่าใจตั้งต่อไอ้มาหลอกล่อพ่อให้ว่าเกิดนะ บุญน้องนี่บ่คำต้องไปทางนา เลยมาจากปล่อยวางลืมจอย จังว่าซอยว่าอย่าสายตาไอ้บ่รับ แสงสีปั๊มไม่อยู่โซขึ้นก็บ่เถิง ก็บ่ถึงโอ้ โอ้ เสียงมาต้องไปก่อนกับน้ำมาตาผู้อยู่ทางไกลหนาวที่ใดมาหนักบ่อยู่ถึงพอสุดรอดไปใส่หมอนแสนหาวันคิดถึงเขากี่เขาที่ไอ้คนร่วมหกวันสวนในน้องเจสอนสื่นบานคิดถึงวันที่เราเคยได้กันกระต่ายเคยไปสันอันกระสามันห่วงบ่อยู่ นอนหนาวอยู่อ้างว้างอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียว น้องเกิดแขนใส่ลูกหัวโตวัดบ่ตื่นหลับตาน้องเห็นบ้านเราโตตามโตแก่บักตุกให้กับรักสูงเหลืองเหลียวสูงบังไปน้ำของแหกน้ำเดือนแรงแสงจันทร์แสงสองเกียรไอ้ดอกเฮ้ยได้แต่คอยคุณเราไปกับเฮ้ยคนสาวันสนามห้องห้องเพลงนี้บ่ไม่ได้สนใจดังว่า ถ้ากันมาว่าสิได้ได้แล้วว่ากัน จังละว่าเท่านั้นลาก่อนเด้อแฟน เสียงลำแผนลาลงเพียงนี้ สู่ที่มันพัดดีอย่าได้ลา สาวฟ้าใสลาเด้อพี่น้องอ้อยลงป่าผู้สุขคน ผู้สุขคน โอ้
สดๆให้ทีมศิลปินนิวเจนแน่พี่น้องครับนี่คือศิลปินนิวเจนลำเพลินโชว์ครับศิลปินดาวรุ่งคนรุ่นใหม่ฝากไว้ในอ้อมใจของพี่น้องแฟนๆทุกทุกท่านแน่เด้อพี่น้องครับก่อนอื่นต้องขอกราบลงแทบตักพี่น้องแฟนๆกราบสวัสดีพี่น้องครับอีพ่ออีแม่ผู้สี่เสียสละเวลามีค่าอดตลับกับตานอนนะครับผมมาให้กำลังใจกับลูกเต่าทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์สำหรับค่ำคืนวันนี้ขอบคุณไปยังออแกไนโปรโมเตอร์ใหญ่ผู้จัดงานครับให้ความเมตตากับลูกเต่าลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์ได้นำคาราวานความมวลความสื่นมาหาพี่น้องพี่น้องชาวพิบูลรักเนาะพี่น้องอุดรธานีและกับบ่ว่าสิเป็นพี่น้องจากทุกๆสถานที่มื้อนี้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นกำลังใจครับพี่น้องครับพี่น้องเฮานะครับหนีจากผ้าห่ม อุ่นๆที่นอนนุ่มๆนะครับแต่ว่ามานั่งตากหมอกรับอากาศเย็นๆให้กำลังใจลูกเต่าขอกราบขอบพระคุณหลายๆเด้ออีพออีแม่เฮา